รกปิดเบรก
ปิดเบรกก่อนค่อยๆเยอะลูกเพราะไอ้สายเรามันเล็ก
อย่าปิดเยอะอย่าปิด
เดี๋ยวมันขาดให้มันเหนื่อยก่อนค่อยๆเยอะ
ไม่ต้องใจร้อน
เพราะออนนั้นเรามันน้อย ค่อยๆ
ใจเย็นใจเย็น
ถ้าเชือกแล้วค่อยๆเยอะมันได้เพราะอีกอย่างรอบเรามัน
คุณเดินตามปลาเลยเดินตามปลาเลย
อ่ะจับปั้น
อย่าเพิ่งเยอะพี่
ปลาอยู่ไหนอะ ลอง เอาคันสะบัดน้ำเอาคันลงน้ำแล้วสะบัดขึ้น วัดสายอะเออ
นั่นแหละโอเค จะได้รู้
โอ้โหทำไม
ค่อยๆเป็น
มันลากไปไกลอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวคันหักเดี๋ยวสายขาด
เออ
เพราะว่า เดี๋ยวมันค่อยๆปั้น โอ้โหร่วมแรง
โอ้ย ปั้นไม่เป็นจ้า
เขาปั้นเป็นเขาปั้นเป็นเขาปั้นเป็น มันก็ไม่เป็นสักทีถ้าไม่ทำ
ไกลๆยังลูกโอ้โห
มันล่างไง
มาแล้วเหรอพุทธนี่
อย่างนู่นครับ
โอ้นู่นโอ้โห
คุณลองวัดอีกหนึ่งรอบอะจะได้รู้ว่าปลา
ใจเย็นใจเย็นลูกเอ้ย
วัดน้ำวัดน้
ไม่ใช่วัดไม่ใช่วัดงั้นเออวัดน้ำ
ค่อยๆลากค่อยๆลากให้
ำดังเปียบเลย สายเบ็ดมันเล็ก
อ่อนไอ้นั่นได้เพราะว่า ที่เป็นข้างแรง
ทำงานแล้วนะมาตกปลาแทนแล้วห่อ
บึกไซโลไซใหญ่
ใช้10
ค่อยๆลากค่อยๆลาก
พุทธอย่ากดคันเดินถอยหลังเอาใช้เดินถอยหลังเอา อย่าหมุนสวนอย่าหมุนสวนไม่งั้นเดี๋ยวรอบ เนี่ยเออเดินแล้วก็เดินเดินหน้าแล้วก็หมุนหมุนหมุน
อ่ะเดินหน้าไปบ้าง โหตัวใหญ่จังนะเนี่ย
ใหญ่
เอาใจเย็นใจเย็น
ไปปุ๊บ
หมุนลงหมุนลงเลย
หมดแรงไหมพุทธ
ไม่หมด
เอา
เฮ้ พ่อจะไม่เปลี่ยน
อันนี้ต้องเดินไปหลังเอา เนี่ยค่อยๆเดินอ่ะมันจะได้ไม่รู้สึกอ่ะ
<laughs> ดีมันจะได้ไม่เดือด
สายเหลือเหลือ แต่เบรกร้อนนะเนี่ย ลอง
ถอยมาใหม่เลย
เยื่อเข้ามาใกล้ให้หน่อยเดี๋ยวมันไป
ถอยมาใหม่เลย
เอาเลยเนี่ยมันเริ่มเหนื่อยแล้วเอาเลยเดินไปหลังค่อยๆเดินอ่ะค่อยๆเดินอ่ะ เอ้ยเอาคันกดลงนี้หน่อยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเอาคันให้ช่วยนิดหน่อย คันมันอ่อนแล้วก็เดินหน้าเดินหน้าหมุนหมุนหมุน คันตั้งเอาคันตั้งเวลาเดินหน้า
อืม
ไม่ใช่ไม่ได้ มอน
เคยหนักขนาดนี้ไหม ไม่เคยนะ
ใกล้แล้ว
ใจเย็นใจเย็น ทำแบบที่ดราก้อนว่าแหละทำไปเรื่อยๆ
อย่า หย่อนนะหย่อนคือหลุดเลยนะมอนเงียบ
เหนื่อยเหมือนกันนะ
ลองไหม
ไม่อ่ะ
ใกล้ถึงแล้ว ไหนปะ
หา หาว่า
โอ้ยตัวใหญ่นะ
โอ้
เอาลากเข้ามาอีกลากเข้ามาอีกเดินถอยหลังเดินถอยหลังเอา
เดินเดินถอยหลัง
พอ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  พอไม่ต้องเอาคันลงเอาคันลงไม่ต้องกดแล้ว
สบายหาไม่โดน
ไปเอา
โอ้
ไหวมีท่าทีใหม่สะบัดหางโชว์ด้วย
โอ้โห
ตัวแรกมันเอาหางตบไง มันเอาหางตบเหยื่อ
เบ็ดใช้ได้ไหม
หาขนมปังเกี่ยวไม่เจอเลย
เดี๋ยวคราวนี้ตีด้านหลังท่าที่เปิ้ลสอนอะ
ตายแล้วมันพาไปนู่นเลย ไม่ได้เข้าเถียง
ดูดิปลาอยู่ตรงไหน
ปลาอยู่ไกลมากเลย
วัดแล้วเหรอ
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็มา
ขาสั้นอะ
เดี๋ยวมาให้มันเหนื่อยก่อน
พ่อขาสั้น
พุทธ เราอย่าเหนื่อยก่อนนะเดี๋ยวให้มันเหนื่อยก่อน
ปลาต้องเหนื่อยนะเราอย่าเหนื่อยนะ
แรงมันเยอะเกินแบบเดี๋ยวมันจะขาด
วิ่งต้องไว
ใจต้องนิ่งๆต้องไวนะพี่ใหญ่อะ
ใจต้องนิ่งวิ่งให้ไว
<laughs> ไม่ใช่ถ้าเหนื่อยก็เปลี่ยนตัวได้
โอ้โหมันจะไปพันของคนอื่นไหมเนี่ย
ถ้าพันกับคนอื่นก็บอกเขา
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
วัดลายดีบอกเขา
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
ตะโกนเลยพี่
ว่า
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่มาไม่มาหรอก
มาแล้วมา คุณวัดลายให้หน่อยหนึ่งสอง วัดลายวัดลายวัดลาย
วัดน้ำอะวัดน้ำ
วัดน้ำอะเขาเรียกวัดลาย ปลาไปนู่นแล้วนู่นเดินตามปลาเลย
พี่พุทธพี่พุทธ ยกยกยก
แล้วนี่พุทธไม่ต้องมานี่นะ
ไม่มันต้องเดินเพราะว่าปลาไปฝั่งนู้นมันจะได้เรียกเข้า
หมุนหมุนรีบรีบเอาลงแล้วหมุน แล้วก็ยกเหมือนเดิมพี่แล้วก็ถอยหลัง อะไรพันขาไม่ เอาลงหมุนหมุน
ไปไหนวะ ปลาอยู่ไหนอะ
นู่นน่ะ
หยิบพึ่งไหมน่ะ
หลังทุ่นน่ะ
เลย
แล้วนี่ของใครอ่ะ
ไม่มีใครวางคันเลยดูนะทุ่นขาดเหรอพุทธไปเกี่ยวมันหรือเปล่าไปเกี่ยวมันก็เนี่ยเยอะปลาเดียวสองตัว
โอ้ยมันจะเอาอีกแก
เออเกี่ยว
อ่ะ
ลง
เกี่ยวแล้วแหละเรียบร้อยแล้วสองตัว
เป็นไงพี่พุทธตกตัวเดียวได้สองตัว
สามตัว
นั่นเกี่ยวเกี่ยวเลยค่ะ
ยาเดี๋ยวคันให้
โอ้
ไปดูลอกน้อยหน่อยดิ อ๋อปล่อยให้พี่เขาไปเลยล่ะปล่อยให้พี่เขาโง่ไปเลย แล้วค่อยเอา คันโง่ไปเลย พี่ลากขึ้นเลยก็ได้มันพันอยู่พี่
เล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลยนะ พี่ใกล้อ่ะพี่เล่นได้ป่ะไม่ไหวอ่ะพี่คันเพื่อนผมเล็กอ่ะ
เดินเดินไปหาพี่เขาว่า
ไม่ใช่ อะไร ปักครับ
ได้ไหมก้อน
ได้ครับ
ออกมาแล้วเหรอ
มาครับมา เมื่อกี้มันหนัก คุณยังไม่ไปเลย
มันตื้นตรงเนี้ย
จังหวะนี้ต้องปิดเบรกสู้มันแล้วสายไม่เป็นไร สายแข็งอยู่ สายโคตรเหนียวบ้านหรือสายอะไร
40 ปอนด์ 40 ปอนด์
พี่ปอนเนาะชิว ไม่บอกตั้งแต่แรก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พุทมาเล่นก่อนได้ปะแล้ว
ไม่เอาลูกพุทถือไว้
เล่นฮะ พี่ปลดปลา
หนุกก็ตอนนี้แหละ ไหวเปล่า ถ่ายวิดีโออยู่ สู้เขาสู้เขาพุทธ มาไกลมาไกลเอา พอเดินกลับไปแล้วลาก
โอ้โห
อยากจะดูตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยพุทธมาแล้วว่ะมาเลยว่ะเอาหน่อยหน่อย
ก้อนช่วย บึก100 โล
เดินหน้าแล้วเรียกไป เดินหน้าแล้วเรียกไป เอากลับหลังดึง เดินกลับหลังแล้วดึง
สายมาพันอะไรตรงนี้วะ
ใจเย็นมีสมาธิมีสมาธิ100 โลแน่นอนเลยโอ้ย เอาเลยลูก <laughs> ไม่ดึงตอนนี้ไม่รู้จะดึงตอนไหนแล้ว ดึง ดึงเดินถอยหลังก่อน
ใกล้ละ
ไปหน้าแล้วเรียก ไปหน้าเรียก
หนักมาก โอ้โห
เอาเดินไปหน้าเดินไปหน้าเรียกเรียกเรียกเดินไปหน้าเรียก
เรียกไม่ได้ ก้อน
เดินกลับหลังเดินกลับหลังมาเร็ว เอาเรียกเรียกเชือกเรียกเชือก
ไม่สนละ
ลากเข้ามาเรื่อย
ได้แล้ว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  ได้แล้วมาแล้วโอ้โห
เดี๋ยวมันดีดนะระวัง
บึกอะ
ดูดิ
ลากเข้ามาเดินถอยหลังเอาเดินถอยหลังเอา
เดิน เดิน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 
ปิดเบรกเลยนะปิดเลยนะปิดเลยนะ
เดิน
ขาดก็คือขาดนะตอนนี้
เฮ้ยไม่คาดไม่คาด
เดินหน้าแล้วหมุนเดินหน้าแล้วหมุน
เดินหน้าแล้วหมุน
ชี้ก้อนน่าจะไม่ไหวอะ
มา
แล้วแบบนี้
พุทธเดินตามมาพุทธเดินตามมา
แล้วช่วยเอาเลย
บึกอะว่าพอเห็นตัวแล้ว เอาตัวนี้ก่อนปลดก่อน
แป๊บเดี๋ยวเพิ่งบด
อุ้ยเชี่ย บึกไหมอันเนี้ย
บึกแล้ว เอาไปเดี๋ยวปลดให้
โอ้โหตัวเท่าไหร่วะพุทธ
พุทธอ่ะพุทธมาหัวเชื้อใครดูด้วย
ตัวเชี่ยกู
พุทธถือคันไว้พุทธรีบถือคันพุทธรีบถือคัน
แข่งตกสวายแข่งตกสวาย
เฮ้
โอ้
30 โล
โห
10 กว่าโล
โอ้โห
พุทธแก้เขา พุทธแก้เขา มันติดไม้ไง
พี่พุทธได้ทุนฟรีเหรอ
ไป
เฮ้ยทำมายามเลย
ตัวนี้เกือบ20อ่ะ
พี่พุทธ
ไอ้บึก
สูตรใหม่ให้พี่พุทธอ่ะใช้
ปลาอะไรอ่ะ ไม่ต้องปัง อันนี้ได้ตัวใหญ่แล้ว
ไปเอาไอ้นั้นมานี่ไปเอาไอ้นั้นมาไปเอากันไอ้
ทำไมฝั่งนี้มันไม่กินเลยอะ สุดละสุดละ
ทำแบบเดิมนะเดี๋ยวจะหลุดนะ เดินลงหลัง
ชนกล้อง
แล้วก็เดินหน้าเลยครับ
แล้วก็เดินหน้าก็
เฮ้ยเกินเกินเกิน
เดินหน้าครับหมุนเดินหน้า
ม้วน
หมุนหมุนรีบหมุนตั้งคันขึ้นเวลาเอองั้นแหละ
รีบหมุนแล้วก็เดินหน้า แล้วก็ลากถอยหลังแล้วก็เดินหน้า
น่าจะไกลอ่ะอันเนี้ย
เดินถอยหลัง
นี่
เดินตามปลาก็ได้ ปลาขวาครับพูดเลย ปลาขวาครับพูดเหรอ
ปลาขวา
ถ้าหวดแรงกว่านี้นะพุทธมันก็ไปนู่นนะเกือบต้นมันอะคันพุทธอะ สายมันถ้าสายเล็กกว่านี้ตีไกลแน่
เดินถอยหลัง
มันอะมาที่เรา
ๆไม่โดนหรอก โดนก็บอกเขา
ดู
เข้าไหมลูกเข้ามายัง
ไกลแล้ว
ใกล้แล้วเหรออ้าว เอา
ปั้นที่ปลดเดี๋ยวเลย
โอ้ใกล้แล้วนี่
เห็นตัวแล้ว
อืม
ยังพ่อน้องต้อง ตรงนี้ เดินถอยหลังเลย พุทธมาตรงนี้พุทธมาตรงนี้
เอามาตรงนี้ลูก
จะให้ไปเบรกทำไมเนี่ย
เดินถอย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 อย่างเดียวเดินหน้าเดินหน้าแล้วรีบรีบหมุนเดินหน้ารีบรีบหมุน แล้วเดินถอยอะ เป็นไกด์ตกปลาแล้วตอนนี้
เออเก่งนะ
เดินเดินเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีกจนกว่ามันจะติดฝั่ง
โอ้
รีบเดินหมุนเดินหมุนเร็วๆเดี๋ยวมันไป นี่มาเลย เฮ้ยตัวนี้ประมาณ7
บึก
โลไม่ถึงประมาณ6 5-6 โล
สายบาดิ
เดี๋ยวช่วย เบ็ดมันยังไม่แน่นพอ
ถึงกับโดนรอด TBC
ถึงกันเหนื่อยเลย เหนื่อยดิ ตัวใหญ่ ไปอีกแล้ว เนี่ย
อยากจะฟันน้องเขา
ต้องเย่อเก่ง เอาของน้องขึ้นแล้ว
เอาพี่มา
มา
ถ้าหัวมันขึ้นแล้วอะเนี่ย ไปไม่ได้แล้ว พุทมาถือคันพุทมาถือคันพุทปล่อยพุทปล่อย
ใหญ่นะเนี่ย ไม่ยอมเลยนะเนี่ย
แม่งไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมเลยนะ
มาเป็นคลื่นเลย พุทตรงนี้มันยังมีที่หน้าเต็มหน้าเลย
เกือบ
อะไรวะเนี่ยตะขอขาด ไปกับปลาแล้วตะขอนู่น เต็มคอเลย ช่างมันไปมัดใหม่
ดีแต่ขอไม่มาด้วย มาด้วยนี่คือ
แย่เลย ไม่ปลาก็คอบึกแน่ๆ
นี่หนัก มันจะพาพูด
คันหัก ว่าแล้ว เยอะต่อเยอะต่ออย่าไปสน
เออเอาทั้งนั้นแหละ
คันหัก
เร็วๆลูกเรียกเอามีสมาธิก่อน เรียกช้าๆทำแบบเดิม
โหเสียดายตังค์จัดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเอาไหม
เอาใหม่เอาตรงนี้ก่อน
เอาให้มันได้อะเอามัน
อย่าไปคิด
แม่งไปยันดุ้นเลย ได้ยินเสียงดังแป๊ะเลยอะ ม่อนขวดแบบที่ของกูให้หน่อยดิ เร็วเร็วเร็ว
พุทธเอาให้ได้นะ
นะ
พุทธเอาให้ได้นะ
ได้
ต้องเอาให้ได้นะไม่ได้นะเพราะว่า
ว่ามันทำคันเราหัก
คันหักเรือ
ไม่เดี๋ยวเอามาดูดิครับมาเลย
แต่ซ่อมได้นะ
ซ่อมไม่ได้ ไม่ได้แล้ว
น้องพุทธมีสมาธิอะไรไหม
เดินตามมันเดินตามมัน เอาเลยตีตรงตรงตรงเอาตรงตรง
ครั้งหนึ่งที่เบ็ดฮะแต่ได้ปลาพุทธเอาให้ได้ลูกเอาให้ได้เรียกมา
ปลาบึกใช่ 60 โล
ใช้แรงตัวเองเลย
นี่หนักมาก
ถือคันไปเลย
ไม่เป็นไร จะลองทำด้วยเอง
เอาเลยเอาทำให้ดู แม่งทำคันหักเลยว่ะเอาสุดเลย เอาไปให้พี่ดูที่พี่ด่าเนี่ยพี่ด่าพี่บอกว่าโอ้ยควายทำคันหัก
โอ้ยหัว คุณมองกันทั้ง
ไม่บอกอ่ะหันมามองเสียงดังแป๊ะเลย ถ้าเอาหางขึ้นมาตีเหยื่อบึก พุทธเดินตามมันเดินตามมันเดินเดินเดิน เร็วเดินเร็ว บอกเอาเบรกเข้าขอโทษครับ
ขอโทษนะคะ
อุ้ย บึกบอกแล้ว ปิดเบรกเลยปะล่ะ แล้วปลายคัน ลากมันขึ้นมาเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าหมุนเดินหน้าหมุน ขึ้นเอาดันดันดันเข้า ดันเข้ามาใกล้ๆ นั่นนี่เอ้ยเดินหน้าเดินหน้าหมุน
เดิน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 ลูก
พุทธจะถ่ายรูปปะล่ะ ตัวเนี้ย พุทธตอนเนี้ยพุทธอย่าเดินถอยหลังถ้าเดินถอยหลังมันยิ่งออกพุทธต้องตั้งคันแบบเนี้ยพุทธพุทธตั้งคันแค่เนี้ย น่าจะช่วย
ลอกสู้แรงปลาไม่ได้เบ็ดเอ
มันเป็นรอบพลาสติกไง ปิดเบรกใหญ่ๆดันเดี๋ยวปิดเบรกนะ อาจจะเอาให้ได้ใช่ป่ะเอาให้ได้อย่าเพิ่งปิดเบรกค่อยๆเล่น
หมดแรง เอาให้ได้เอาให้ได้
จะหมดแล้วนะปลา คนเปล่าคนหมดเปล่าเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเราจะตกปลาเราห้ามถือที่ปลดปลาไว้ก่อนไม่งั้นปลามันจะไม่ได้งั้นอย่าถือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลามันสู้แรงไม่ได้เลยมันเอาดึงเลยลูกหมุนเข้าแล้วก็ หมุนแล้วก็ดึงถอยหลังนิดนึงแล้วก็ กลับด้วยอีกทีดึงมาแล้วก็รีบหมุนลอกเข้า
อ้าว มีโดนเหรอ
เดินมาหมุน พี่มาแล้ว
สวาย
พี่พุทธถอยหลังเลยถอยหลังถอยหลัง
ไม่ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ถอยหลังเลย มันเข้ามาแล้ว พี่ก็ให้พี่พุทธปิดเบรก
เดี๋ยวหลุดขาด ต้นอย่าตีดิเดี๋ยวปลามันยิ่งออก โอ้ใจนะ
แรงมันเยอะ ดากอน เรียกเลยลูกเรียกเลยเรียกเลย
ก้อน
น้องพุทธเบรกเลยสู้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวไปอีกก็เหนื่อยอีก มันต้องเบรกได้แล้ว ฝึกเอาไว้เผื่อไปตกทะเล
ล่าสุดคันหักครับจังหวะนี้รายงานข่าวจาก บ่อพุงสวาย เล่นยังไงครับให้คันหักเอาเร็ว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 รีบหมุนรีบหมุน ดันดันมันมาถอยหลังถอยหลัง อ่ะกูเดี๋ยวช่วยมา
เนี่ยมันไม่ขึ้นแน่ โอ้โห
โอ้คันโคตรได้อ่ะโคตรโคตรแบบ ไม่ต้องกลัวหักอะคัน3 ฟุตครับ คัน2 ฟุตพอ เฮ้ยตัวเท่านี้เลยที่พีได้อ่ะ
จริงเหรอ
เออ
แล้วหักไหม
ไม่หักไอพีมันคันยาวกว่าพุทธแต่ตามจริงอะคันยาวกว่ามีสิทธิ์หักเยอะกว่าแต่พีมันเล่นเป็นจังหวะไงพุทธไม่อัดอัดอัดไงมันเลยหัก
อันนี้บึกไหม
บึก
กี่โลได้บึกเนี่ย
เนี่ย
เอาขึ้นมาดิ
เอ้ยฮะไม่ได้หรอกตัวใหญ่พุทธเอาออกคือ นี่พุทธเอานู่นเอานู่นให้นู่นดิอืม
พุทธถือคันให้หน่อยถือคันให้หน่อย ถือคันให้มันตึงๆนะ
ถือไว้ถือไว้
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
ฉลามฉลามบก
เฮ้ย ไซส์ใหญ่เนี่ย
ฉลามบก
ถือไว้ถือไว้ อย่าให้มันไปอย่าให้มันไปอย่าให้มันไป พี่หายแล้ว
ล็อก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 ไว้ล็อกไว้มา
พูดมาพูดมาพูดมาเดี๋ยวเยอะไอ้จังหวะเยอะอย่างเงี้ยไม่ได้มันจะตกใจ เหมือนตีกลองอ่ะตึกตึกโป๊ะอ่ะ
<laughs>
แรงไม่หมดเลยปลาตัวนี้
ตัวนี้มันแรงไง
เขางูมันนะไม่เอาอัดปลาเลยวะ ส่งซ่อมได้นะจริงๆอะแต่ซ่อมแพงหน่อย
ไม่อะ
ทิ้งเลยดีกว่าคันเนี้ย
พอแล้วเพราะว่า ต่อไปเดี๋ยวก็หักอีกอะ
ไม่งั้นพ่อก็อันนี้ก็ได้ครับหาซื้ออะไรปลาย
ได้อ่ะน้องพุทธมาถือให้เพื่อนเลยลูกเอานี้ให้เพื่อนเลยพุทธพุทธครับ
มันมี เอาพุทธ
หยิบแล้วไปเปลี่ยนกันแลกกัน
พุทธมา
อ่ะให้เพื่อนทำลูกถือลอกสิลูก
ใหญ่อะ
โอ้เก่งมาก เฮ้ยอย่า
โป๊ะนี่ ขันหัก
เอาไป
สวายเล็ก
สวายเล็กโอเค สู้ขันได้ไม่เป็นไร อ๋อ เนี่ยเขากำลังคุ้นเลยรุ่นนี้